สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราไปต่อกันเรื่องบอร์ดจราจรกันต่อเลยนะคะ ข้อ 8 Bij welke bordencombinatie kunt u tegenliggers verwachten นะคะ นั่นก็คือเขาถามว่า บอร์ดไหนที่เราควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการจราจรที่จะมาถึงนะคะ บอร์ดไหนที่เราควรจะระมัดระวังกับการจราจรที่จะมาถึงนะคะ ข้อ A Alleen bij bord A ข้อ B Alleen bij bord B ข้อ C bij bord A en B เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ เราจะต้องระมัดระวังทั้งบอร์ด R และบอร์ด B ค่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าทำไมเราจะต้องระมัดระวังเรื่องการจราจรทั้งบอร์ด R และบอร์ด B นะคะ บอร์ด R เป็นบอร์ด Eenrichtingsweg นะคะ แต่ว่าเฉพาะ Motorvoertuigen นะคะ แต่รถอย่างอื่นเช่น รถจักรยานสามารถสวนทางมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้เราไปดูบอร์ด B กันค่ะ บอร์ด B นี้คือ Verplichte Rijrichting นะคะ นั่นก็คือ บังคับให้รถวิ่งตรงไปได้อย่างเดียวนั่นเองนะคะ แต่ว่าบางถนนที่เป็นถนนสองเลนนะคะ บางถนนที่เป็นถนนสองเลน รถสามารถวิ่งสวนทางกันได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งสองบอร์ดนี้เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการจราจรที่จะมาถึงนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 9 Bij welke bord kunt u tegenliggers verwachten นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะ บอร์ดไหนที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการจราจรที่จะมาถึงนะคะ ข้อ A Alleen bij bord A ข้อ B Alleen bij bord B ข้อ C bij bord A en B นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ Bij bord A en B นะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าความแตกต่างระหว่าง2บอร์ดนี้นะคะ เราไปดูบอร์ด A กันก่อนเลยค่ะ บอร์ด A บอร์ดนี้นะคะ เป็นบอร์ด Inrijden toegestaan นะคะ นั่นก็คือ อนุญาตให้คุณขับรถเข้าไปได้นะคะ อนุญาตให้คุณขับรถเข้าไปได้นะคะ แต่ต้องระวังรถที่จะสวนทางมานั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูบอร์ด B กันค่ะ บอร์ด B นี้ก็คือ Verplichte Rijrichting นะคะ นั่นก็คือบอร์ดนี้นะคะ บังคับนะคะให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้นเองนะคะ ไม่สามารถขับรถตรงไปได้นะคะ บอร์ดนี้บังคับให้คุณเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถขับรถตรงไปได้นะคะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 10 Wat geeft deze borden combinatie aan นะคะ ข้อนี้แปลง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเขาถามว่าบอร์ดนี้คือบอร์ดอะไรนะคะ บอร์ดนี้คือบอร์ดอะไร แล้วถนนนี้รถอะไรที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ข้อ A Verboden linksaf te slaan voor auto's นะคะ ข้อ B Hier komen u geen andere bestuurders tegemoet นะคะ ข้อ C Een richtingsweg geldt niet voor fietsers en bromfietsers นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้คำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ Een richtingsweg geldt niet voor fietsers en bromfietsers นั่นก็คือหมายความว่า ถนนเส้นนี้เป็น one way นะคะ เป็น one way เฉพาะ motorvoertuigen นะคะ แต่ว่า รถจักรยาน หรือสกูตเตอร์นะคะ สามารถ วิ่งสวนทางมาได้นะคะ รถจักรยานหรือสกูตเตอร์สามารถวิ่งสวนทางมาได้นะคะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 11 Wat geeft deze borden combinatie aan นะคะ ข้อ A Verboden linksaf te slaan voor vrachtauto's ข้อ B Hier komen u geen andere bestuurders tegemoet ข้อ C Een richtingsweg geldt alleen voor vrachtauto's เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้คำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R ค่ะ Verboden linksaf te slaan voor vrachtauto นะคะ นั่นก็คือบอร์ดนี้นะคะ บอร์ดนี้ เขาบอกว่า ห้ามเฉพาะรถบรรทุกเลี้ยวซ้ายนะคะ ห้ามเฉพาะรถบรรทุกเลี้ยวซ้ายนะคะ ส่วนรถยนต์สามารถเลี้ยวซ้ายได้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 12 Wat geeft deze borden combinatie aan นะคะ ข้อ A Verboden linksaf te slaan voor auto's ข้อ B Hier komen u geen andere bestuurders tegemoet นะคะ ข้อ C Een richtingsweg geldt niet voor fietsers, snorfietsers นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้คำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R ค่ะ Verboden linksaf te slaan voor auto นะคะ นั่นก็คือ ห้ามรถยนต์เลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะ แต่ที่นี้เรามาดูค่ะว่าด้านล่างจะมีป้าย Uitgezonderd นะคะ Uitgezonderd นั่นก็คือ รถจักรยานและก็สกูตเตอร์นะคะ ยกเว้นนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายได้นะคะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 13 Bij welke bord moet u verkeer uit tegengestelde richting verlaten gaan นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะ บอร์ดไหนที่เราจะต้องหยุดรถให้รถอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนนะคะ หรือพูดง่ายๆนะคะ บอร์ดไหนที่เราจะต้องหยุดรถให้ทางกับรถอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนนั่นเองนะคะ ข้อ R บอร์ด R ข้อ B บอร์ด B ข้อ C บอร์ด C เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าบอร์ดไหนคะที่เราจะต้องหยุดรถให้รถอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R บอร์ด R นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะบอร์ด R ให้เราสังเกตนะคะ ถ้าเราขับอยู่ด้านฝั่งขวามือคือลูกศรสีแดงนะคะ เราจะต้องหยุดรถให้ฝั่งที่ลูกศรสีดำนั้นมาก่อนนะคะเราจะต้องหยุดรถให้รถฝั่งลูกศรสีดำนั้นมาก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 14 Bij welke bord mag u niet links afslaan นะคะ นั่นก็คือเขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะที่คุณไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้นะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้นะคะ ข้อ R Alleen bij bord A นะคะ ข้อ B Alleen bij bord B ข้อ C bij bord R and B นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าบอร์ดไหนคะที่เราไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้คะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ bij bord A and bord B นะคะสองป้ายนี้นะคะ เราจะต้องขับรถไปตามทางที่ลูกศรชี้ไปนั่นเองนะคะ เราจะต้องขับรถไปตามทางที่ลูกศรชี้ไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อ 15 Bij welke bord mag u niet rechtdoor rijden นะคะ นั่นก็คือเขาถามว่า บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถตรงไปได้นะคะ บอร์ดไหนที่คุณไม่สามารถขับรถตรงไปได้นะคะ ข้อ A Alleen bij bord A ข้อ B Alleen bij bord B ข้อ C Bij bord A en B นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่า ข้อนี้คำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ Bij bord A en B นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมบอร์ดทั้งสองบอร์ดนี้ทำไมเราถึงไม่สามารถขับรถตรงไปได้นะคะ บอร์ด R บอร์ด R นี้หมายความว่าห้ามเข้านะคะ ห้ามเข้านะคะ ส่วนบอร์ด B บอร์ด B นี้บังคับให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเท่านั้นนะคะ ห้ามตรงไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบอร์ดจราจร กันค่อนข้างหลายบอร์ดกันเลยทีเดียวนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปที่จัดทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีในการสอบค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ